เปล่งเลยมาทุกคนสบายดีหอบแรงมือนี่จัดอีกแค่หนึ่งได้ไก่ตัวนี้มาจากแมคโครไปนองไปอุดรมาเมื่อกี้แวลน้องไทรหอมหอม,มาาใอยางไก่หนึ่งเดีิยวส่รอมบึงกั่ามันสิแส,สบใช่ปะเป็นไก,ก่อบไก่อบสูตรเซ็บบิก๊กนะ เป่งเ,เลยหอมกรบปุกเกลือมาลองเลยเนาะอีกการะะางนะเน่ เนี่ยมันนุ่มแล้วก็พปกเอนหมอย่างนี้กะกรอบกรอบดีมาจัดหออแบลงนำกันอีกเนาะ

Mình Khỏi nằm đèn nữa. Cái này có em tối là lâu Ừ หอมเป็นมักเนไล่เป็นมักเนื้อ่อนกินง่ายเนี่ยเนื้ออ่อนอ่อนนุมน่มๆเรียงงาม แซบแฮมว่าจบอกกินเขาหอบแรงแล้วมืนเนี่ยว่าจบอกกินอะ่ะยูกไก่แน่มันหอมอดบาแด้ออบาแด้กเลย จัดเลยหนังนงามกันาะหอมแบบมันมีแบมีมะแขนครับผมบกังแจงผิดไทยจียยง,งา่ายเลยนัวแบบ บอกนี้ก็น้ำจิ้ม,มอ็ยังแซ่บว่าเป็นมาร์กให้ดีอะ่ะเป็นมาร์กแบบรสชาตินี่อืมข้าวอะไอ่ะอีกแล้วกันอะ่ะเขาอบอันนี้นะเป็นอบอย่างดีแล้วฉันเราไปที่ไปน้องค่ายห่าสิเห็นเราอ,อยู่แมคโคร น้องคาย,ยอะไรบางโซนที่มันเป็นเป็นโซนที่เป็นขายอาหารแบบว่าพวกอ่พวกซีดมือนกัน ความมันพลอยเรียกเมื่อยมักินไม่รีป้าทุกขอก็คือยัง ไข่หอมๆอบขนท่อ,อ,อมอันนี้ก็เศร้าห่อนล้วขอขามาตัวน้องคลายเลยอืมชิมแล้ว จินเน้นๆเลย อยากกินแต่บบมันนุ่มจริงๆมันนุ่มปัจจุบันแต่ว่ามันฉับใส่มาเลยจะเป็นพวกหนังมันบอแบบซีนออนกับติดกระดูกนะคมันชิ้นเยอะนุ่มดีมันจะติดตมันมาเลยหนึ่ง